ก็ขอเจริญพรญาติโยมทางบ้านทุกๆท่าน แล้วก็ผู้ฟังรายการธรรมะดีๆทุกๆคน วันนี้อาตมาภาพก็ จะขอนำเรื่องราว เศรษฐีอีกท่านหนึ่งในสมัยพุทธกาลที่ท่านทำบุญ แล้วก็ได้สมบัติอัศจรรย์ท่านเห็นผลทันตาในปัจจุบันชาติ ซึ่งถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งนะที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในพระไตรปิฎกแต่ก็เป็นชื่อที่ไม่ค่อยมีคนนำมาเล่าสู่กันฟังเท่าไหร่นัก แต่วันนี้นะอาตมาภาพก็จะได้นำเรื่องราวของ ท่านมาเล่าสู่กันฟัง ในเรื่องของท่านเนี่ยท่านก็มีฐานะที่ยากจนมาก่อนนะ ก็คือทำงานรับจ้างในแต่ละวันนั่นแหละได้ทรัพย์มาก็ไปจุนเจือครอบครัว ของท่าน เมื่อหาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ยตลอดจนไม่มีเวลาที่จะอยู่รับประทานอาหารที่บ้าน ในฝ่ายส่วนของภรรยาเองเนี่ยก็ต้องทำอาหารคอยส่งข้าวส่งน้ำในเช้าวันหนึ่งเนี่ยภรรยาของท่านก็หุงหาอาหารคือทำข้าวยาคูข้าวยาคูก็คือน้ำข้าวต้มนั่นแหละแล้วก็ได้น้ำผักดองเพื่อเป็นอาหารในมื้อนั้นแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นจากนั้นก็คือพระมหากัสสปะเถระเจ้าท่านเนี่ยตอนนั้นเนี่ยท่านกำลังเข้านิโรธสมาบัติแล้วก็ ครบ7วันนะโดยธรรมชาติก็คือ ร่างกายของมนุษย์เนี่ยทำไมต้อง7วันนะ7วันเนี่ยถ้าร่างกายไม่ได้รับอาหารเนี่ยก็ถึงกับการม้วยมรณาก็คือการดับไปซึ่ง สังขารต่างๆเมื่อครบ7วันแล้วในเช้าวันที่8ท่านก็ตรวจดูนะตรวจดูด้วยญาณทัศนะของท่านว่าเอ๊ะใครหนอนะจะได้ทำทานแล้วก็ได้รับบุญใหญ่ในวันนี้ท่านก็เห็นด้วยญาณทัศนะแล้วนะว่าเป็น ภรรยาของนายการะวิริยะซึ่งตอนนั้นเนี่ยฝ่ายสามีได้ออกไปทำงานอยู่แต่ภรรยาผู้มีศรัทธาเนี่ยจะได้ถวายทานแก่พระคุณเจ้าแล้วก็จะได้เข้าถึงฐานะเป็นมหาเศรษฐี เมื่อพระเถระเห็นแจ้งแล้วนะตลอดด้วยญาณทัศนะของท่านเนี่ยท่านก็ห่มดองครองจีวรนะด้วยปริมณฑลที่ สวยงามแล้วก็ออกจาริกบิณฑบาตมุ่งตรงไปที่ บ้านของนางนั่นแหละตอนนั้นเนี่ยภรรยาของนายกาละวิริยะเนี่ยก็ได้หุงหาอาหารได้เสร็จแล้วกำลังจะออกจากบ้านนั่นแหละขณะนั้นเนี่ยนางก็ได้เห็นพระเถระเนี่ยอยู่หน้าบ้านของตนนางก็เกิดความดีใจนะดีอกดีใจเลยว่าโอ้นานขนาดแล้วนานขนาดไหนแล้วหนอ ที่เราไม่ได้ทำทานวันนี้แหละเป็นบุญญาลาภของเราพระเถระท่านได้มาอยู่ตรงหน้าของเราแล้วเราเนี่ยจะได้ถวายทานตรงนี้แหละแก่พระคุณเจ้าเมื่อนางก็ได้เข้าไปนะเข้าไปหาพระเถระแล้วก็ทำความเคารพแล้วก็กราบนิมนต์พระเถระเจ้าว่ากราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้ โปรดเมตตารับทานของดิฉันด้วยเถิดนางก็ได้ถวายทานของที่จะไปให้สามีเนี่ยจนหมดเลยแล้วก็ยังความปีติให้อิ่มเอิบเบิกบานใจนะให้เลื่อมใสเลยเมื่อนางได้ถวายทานแล้วก็ รีบไปบอกแก่สามีของตนเล่าเรื่องว่าตัวเองเนี่ยได้ถวายทานแก่พระเถระนะเมื่อสามีได้รับข่าวแห่งการได้ถวายทานแก่พระเถระแล้วเนี่ยสามีของนางเนี่ยก็โอ้นางทำดีแล้วขออนุโมทนาด้วยขอให้มีส่วนแห่ง บุญที่นางทำ แล้วก็มีส่วนแห่งการบรรลุธรรมของพระคุณเจ้าด้วยฝ่ายพระเถระเมื่อได้รับทานจากนางไปแล้วเนี่ยก็กลับวัดพระเชตวัน เมื่อไปถึงปุ๊บเนี่ย พระเถระก็ได้ถวายทานที่ได้ข้าวต้มมื้อนั้นนั่นแหละมอบถวายแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์เนี่ยท่านก็เมตตานะ รับไทยธรรมในส่วนที่พระองค์แล้วแล้วก็ส่งต่อให้พระเถระท่านทั้งหลายอีก500รูปนะก็ถือว่าเป็นพุทธานุภาพนะที่ทำให้ ข้าวยาคูมื้อนั้นเนี่ยได้แจกจ่ายครบพระภิกษุสงฆ์ทั้ง500ได้อย่าง ครบถ้วนนะ เมื่อพระเถระแล้วก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ขบฉันเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านก็กล่าวคำพยากรณ์ นะบอกว่าตรัส พยากรณ์บอกว่า อีก7วันข้างหน้าเนี่ยนายกาฬวฬิยะ และภรรยาจะได้เป็นมหาเศรษฐีประจำเมือง โอ้ เรื่องราวของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พยากรณ์แก่นางไว้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้อย่างไรเพราะว่าครอบครัวนี้ทุกคนเนี่ยต่างรู้กันว่าเป็นครอบครัวที่ยากจนมากจะได้ทรัพย์มาอย่างไงภายใน7วันเนี่ยทุกคนก็ต่างจับจ้องนะรอคอยว่าเหตุการณ์เนี่ยจะเป็นเศรษฐีเนี่ยของนายกาฬวฬิยะเนี่ยและภรรยาเนี่ยจะได้เป็นอย่างไรนะทุกคนก็ต่างรอคอยนะต่างรอคอยการจะเป็นเศรษฐีของบุคคลทั้งสองว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรได้ส่วนของพระราชาในวันนั้นเนี่ยก็ได้เสด็จประพาสตรวจดูพระนคร ตอนนั้นเนี่ยท่านก็เสด็จเลียบไปทางชายแดนนะ ก็ไปเจอกับโจรที่กำลังถูกเสียบหลาวอยู่เมื่อโจรเนี่ยเห็นพระราชาก็ตะโกนขึ้นมาเลยบอกว่าข้าแต่เจ้าเหนือหัวขอพระองค์เนี่ยได้ประทานอาหารแก่ข้าพระองค์ด้วยข้าพระองค์นี่ได้หิวโหยเหลือเกินนะไม่ได้ทานอาหารมาหลายวันแล้วนะพระราชาเห็น สภาพของโจรที่กำลังหิวโหยแล้วก็ผอมนะก็เกิดความสงสารก็ ตรัสรับปากไปนะ เมื่อพระราชาเนี่ยเสด็จกลับมาถึงวังละ ในเวลาเย็นเนี่ยที่ท่านกำลังจะเสวย พระกยาหารนั่นแหละท่านก็รำลึกถึงพระดำรัสที่ท่านได้ตอบปากรับคำนะกับ โจร นะว่า จะส่งอาหารไปให้พระองค์ก็เมื่อนึกถึงคำสัตย์ตรงนี้แล้วก็ได้ให้บริวารของท่านเนี่ยแหละเป่าประกาศไปว่ามีใครบ้างที่จะอาสานำ อาหารเนี่ยไปมอบให้แก่โจรผู้ถูกเสียบหลาวอยู่ชายแดนได้บ้าง ถ้าทำได้เนี่ยจะตบรางวัลให้นะจะให้ ประทานรางวัลให้ 1,000 กหาปณะ ในส่วนของ ชาวเมืองเนี่ยเมื่อ ได้ทราบข่าวแล้วก็ นิ่งเสียเพราะว่าการออกไปตอนกลางคืน นะหรือเวลาเย็นเนี่ยเป็น เวลาที่อันตรายมากช่วงที่สัตว์ร้ายเนี่ยกำลังออกหากินกันแล้วก็ พวกอมนุษย์เนี่ยเพ่นพ่านเลยทีเดียวทุกคนก็ต่างกลัวกันจนมาถึง บ้านของ นายกาละวิริยะเนี่ยเมื่อภรรยาของนายกาละวิริยะเนี่ยได้ทราบข่าวปุ๊บก็ขออาสาเลยราชบุรุษก็ได้ พานางเนี่ยมาเข้าเฝ้าแด่พระราชา พระราชาก็ตรัสถามว่าเธอเนี่ย มั่นใจหรือว่า จะรับ อาสาในครั้งนี้เพคะ อีฉันขออาสาเจ้ารู้หรือไม่ ว่า ทางที่เดินดำเนินไปเนี่ยจะอันตรายเท่าใด ทราบพระเจ้าค่ะ แล้วเจ้าเนี่ยจะทำอย่างไร หม่อมฉันเนี่ยจะขอปลอมเป็น ชายแล้วก็ขอถาดทองคำของพระองค์เนี่ยนำไปด้วยแล้วก็ ขอดาบ นะขอดาบจากพระองค์ด้วยพระราชาก็ประทานสิ่งที่นางต้องการแล้วก็ตรัสให้กำลังใจว่า ขอนางเนี่ยจง อย่าได้ประมาท แล้วก็ ดำเนินด้วยสวัสดิภาพเมื่อภรรยาของนายกาละวิริยะเนี่ยได้ออกจากพระนครไปแล้วเนี่ยก็บรรยากาศก็เงียบ เต็มไปด้วยความ สงัด ซึ่งทำให้นางเนี่ยเกิดความกลัวอยู่บ้าง แต่ก็นางก็ฝืนอดทนไป จนไปถึงต้นไม้แห่งหนึ่ง คือเป็นที่อยู่ของทีฆตาละยักษ์ เมื่อเข้าไปในอาณาเขตของพญายักษ์เนี่ยแปลงกายออกมาแล้วก็กล่าวบอกกับนางว่าหยุดเจ้าจงหยุดอยู่ที่นั่น เจ้าจงเป็นอาหารของเรา นางก็ได้ยินเสียงที่ หวาดกลัวขนาดนั้นเนี่ย ก็โอ้ย ตัวเองก็กลัว แต่ก็ ข่มความกลัวเอาไว้ แล้วก็กล่าวกับยักษ์ไปว่าเราเนี่ยไม่ใช่อาหารของท่าน เราเนี่ยเป็นราชทูตที่จะนำอาหารเนี่ยไป ให้กับบุรุษผู้ถูกเสียบเหลาในชายแดนนั่นแหละพญายักษ์ก็ถามนางว่า แล้วไหนล่ะที่เจ้าบอกว่าเป็นราชทูตก็ ถาดทองคำนี่ไง ก็ถาดทองคำนี่ไง ที่เป็นหลักฐาน ของพระราชา พญายักษ์ก็กล่าวต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเจ้าเป็นทูตจริงเนี่ยเราจะขอฝากเจ้าให้ทำเรื่องนึงได้หรือไม่ได้ เจ้าจงช่วยประกาศแจ้งข่าวไปหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยธิดาของ สุมนเทพผู้เป็นภรรยาของเราเนี่ยได้คลอดบุตรแล้วขอให้เจ้าเนี่ยจงนำข่าวนี้เนี่ยไปประกาศในเส้นทางที่เจ้าดำเนินไปนั่นแหละได้หรือไม่ ได้ ถ้าเจ้ารับปากเราจะได้มอบนะ ขุมสมบัติใต้ต้นตาลนี้แหละให้แก่เจ้าเมื่อนางได้ รับอาสาแล้วนางก็เดินทางต่อไปในเส้นทางที่นางไปนี่แหละนางก็ได้เปล่าประกาศไปด้วยนะว่า ตอนนี้เนี่ยนางกาลีธิดาของสุมนเทพ ภรรยาของทีฆตารยักษ์เนี่ยได้ คลอดบุตรแล้วนางก็เดินไปแล้วก็ ประกาศไปเรื่อยๆ จน ทำให้พวกอมนุษย์เนี่ยก็ ข่าวเนี่ยลือบรรลือไป นะจนไปถึง สุมนเทพ สุมนเทพก็ได้ยินข่าวแล้วก็ดีอกดีใจนะมีมนุษย์ได้นำข่าวอันเป็นมงคล มาสู่แก่เรา ขอให้ เจ้าเนี่ยได้ไปนำตัวของนางมา เมื่อ บริวารของสุมนเทพเนี่ย ได้นำภรรยาของ กาลวริยะเนี่ยมาถึงปุ๊บ ก็ ถามไปอีกรอบหนึ่งนะว่าเจ้าเนี่ย ได้นำข่าว อะไรมาภรรยาของกาลวริยะเนี่ยก็กล่าวต่อไปว่า นางกาลีธิดาของสุมนเทพภรรยาของ ทีฆตารยักษ์เนี่ย ได้คลอดบุตรแล้วนะโอ้ สุมนาเทพเนี่ยดีอกดีใจนะ ศรัทธาในความกล้าของนางที่ได้กล้าที่จะเดินมาในที่มืดแล้วก็นำข่าวเนี่ยมาบอกแก่ ตนเอง ท่านก็ได้มอบขุมทรัพย์นะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราจะมอบขุมทรัพย์ ในใต้โคนไม้ที่แห่งนี้เนี่ยให้แก่เจ้า นะเมื่อนางได้รับปากแล้วก็ รับมอบสมบัติเหล่านั้นแล้วก็เดินทางต่อไปจนไปถึงที่ แตรงแกงคือแดนประหารนั่นแหละนางก็ได้ นำข้าวนะป้อนตักป้อนข้าวต่อบุรุษผู้เสียบเหลานั่นแหละ ทีละคำทีละคำ จนโจรเนี่ย กินอิ่มแล้วก็ได้นำผ้าเนี่ยเช็ดปากให้เรียบร้อยเลยเมื่อโจรเนี่ยได้สัมผัสกับกลิ่นที่ติดมาจากมือของนางเนี่ยก็ได้รู้แล้วว่านั่นน่ะเป็นกลิ่นกายของหญิงซึ่งเราจะหาวิธีรอดได้นะโจรก็คิดแล้วเมื่อนางเผลอปุ๊บเนี่ยก็ได้ใช้ปากนี่แหละกัดที่มวยผมของนางนางเนี่ยก็ไม่มีความสะทกสะท้านกลัวนะเพราะเตรียมการมาดี นางก็ใช้มีดดาบที่เตรียมมานั่นแหละตัดมวยผมของตัวเองให้ขาดแล้วก็เดินกลับมาเมื่อมาถึงราชวังเนี่ยนางก็ได้เล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดให้แก่พระราชาพระราชาก็ตรัสถามว่าเจ้าเนี่ยได้นำอาหารเนี่ยไปให้แก่โจรจริงหรือ นางก็จริงแท้แน่นอนพระเจ้าข้าถ้าพระองค์ยังทรงแข่งพระทัยอยู่เนี่ยก็ให้ ราชบุรุษเนี่ยไปตรวจสอบได้เมื่อพระราชาเนี่ย ได้ยินว่านางตอบอย่างมั่นใจขนาดนั้นพระองค์ก็ส่งราชบุรุษเนี่ยไปขนทรัพย์สมบัติเนี่ยที่นางได้กล่าวเอาไว้ทั้งสองที่เนี่ยมาถึงเลย สมบัติมากองอยู่เต็มท้องพระโรงหมดเลย จนพระองค์เนี่ยตรัสถามว่ามีใครบ้างนะที่มีสมบัติถึงขนาดนี้ผู้คนก็ กราบทูลพระองค์ไปว่า ไม่มีเลยนะ เนี่ย มีทรัพย์มากที่สุดแล้วแล้วจะให้ เราทำกับสมบัติอย่างนี้อย่างไรนะ ก็ขอให้พระองค์เนี่ยได้ แต่งตั้ง หรือแต่งตั้ง เศรษฐีให้กับนายการะวิริยะแล้วก็มอบฉัตรเศรษฐีให้แก่เขา ส่วนพระราชาก็ให้ราชบุรุษเนี่ยไป เรียกนะ เรียกนายการะวิริยะแล้วก็ภรรยามาเข้าเฝ้าอีกรอบหนึ่งพระองค์ก็มอบฉัตรเศรษฐีแล้วก็ประทานทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยให้ดำรงชีวิตแล้วก็ได้สถาปนาเป็น เศรษฐีประจำพระนคร ก็ครบ7วันพอดีเนาะที่นายกาฬวิริยะและก็ภรรยาเนี่ยได้เป็นเศรษฐีตามคำที่พระพุทธองค์ได้ทรงพยากรณ์เอาไว้เรื่องราวของ ทั้งสองท่านนะก็คือ ทั้งนายกาฬวิริยะแล้วก็ภรรยาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งบุคคลที่น่าศึกษาแล้วก็เป็นบุคคลที่น่าเอาเป็นตัวอย่าง คือเวลาที่เขาจะทำบุญหรือแม้จะมีฐานะ ยากจนแต่ก็ไม่ได้ขาดด้วยศรัทธา และการ สั่งสมทานบารมีแล้วก็ เมื่อให้ทานไปแล้วเนี่ยก็ ทำด้วยความปลื้มใจนะทำด้วยความปลื้มใจแล้วก็ศรัทธาปลื้มใจอย่าง เมื่อทำไปแล้วก็ ต่างคนก็มีความยินดีต่อกันนะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะที่เมื่อทำทานไปแล้วก็ตามตึกระลึกถึงบุญแล้วก็มีความปีติอิ่มเอิบเบิกบานใจในทานที่ได้กระทำลงไป เรามาวิเคราะห์กันอีกสักนิดหน่อยก็แล้วกันว่าเหตุไหนที่ทำให้ ท่านทั้งสองเนี่ย ยกฐานะหรือเปลี่ยนสภาพที่เป็นคนยากจนเนี่ยให้เป็นมหาเศรษฐีภายในวันนั้นหนึ่งถือว่า คนทั้งสองเนี่ย มีศีลมีศรัทธา แล้วก็มีดวงปัญญาเนี่ยเสมอกันก็เลยทำให้เป็นคู่ที่เกื้อกูลในการ สั่งสมบุญกุศล ไม่ขัดกัน ไม่ทะเลาะกัน เมื่อคนหนึ่งทำก็ปลื้มใจ นี่หนึ่งประการที่น่ายกย่อง สองจนทรัพย์แต่ไม่จนปัญญา แล้วก็ไม่จนศรัทธา ถือว่ามีความ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นบุคคลที่หาได้โดยยาก เพราะว่าแม้แต่ตัวเองเนี่ยจะไม่มี อาหารที่จะมา รับประทานแต่ว่าได้ตัดใจเสียแล้วก็ ตัดใจด้วยเร็วด้วย ก็เลยทำให้เวลาผลหรืออานิสงส์เนี่ยเกิดขึ้นได้เร็วประการที่3เนี่ยมีสิ่งบริสุทธิ์3อย่างหนึ่งคือเจตนา เจตนาคืออยากจะทำทาน ทั้งมีความ เลื่อมใส มีความปลื้มใจ แล้วก็ตามระลึกนึกถึงบุญอยู่ตลอดนี่ก็ถือว่า เป็นผู้มีจิตใจหรือเจตนาที่บริสุทธิ์ประการที่2เนี่ยก็คือบุคคลบริสุทธิ์ได้ เนื้อนาบุญอันเลิศคือพระอรหันต์ ที่กำลังออกนิโรธสมาบัติใหม่ๆเลย ตลอด7วันเนี่ยความ บริสุทธิ์ ที่อยู่กับสมาธิแล้วก็ด้วย ธรรมปฏิบัติที่ท่านปฏิบัติตลอดต่อเนื่อง ด้วยคุณอันสูงก็คือความเป็นพระอรหันต์นั่นเอง แล้วก็ วัตถุที่บริสุทธิ์วัตถุบริสุทธิ์คือทรัพย์ที่หามาได้ ด้วยความ บริสุทธิ์ ทั้งกายวาจาใจคือทำบุญได้ทรัพย์มาจาก สัมมาอาชีวะคือ ไป รับจ้างอะไรต่างๆเนี่ย ด้วยความชอบธรรม ทรัพย์นั้นจึง ได้ชื่อว่าเป็นทรัพย์ที่บริสุทธิ์ไม่ได้ไปคดโกงเขามา ไม่ได้ไปปล้นเขามา ถือว่า วัตถุของนางที่ได้ทำไปเนี่ยได้ มีความบริบูรณ์ทั้ง3อย่างคือ บุคคล วัตถุทานแล้วก็เจตนาต่างๆได้บริสุทธิ์ทั้ง3อย่าง ก็เลยทำให้มีอานุภาพในการดึงดูดโภคทรัพย์เนี่ยให้เกิดขึ้น ได้อย่าง ทันตาเห็นเนาะวันนี้ก็สมควรแก่เวลา ขอเจริญพร